안녕하세요 อนึนสุเคเจเด ไทนันสุคุจูเจจีจูจาริดา เป็นไงภาษาเกาหลีผมพอจะได้ปะ ก็วันนี้นะผมก็ Maki Shinichi นะครับผมได้เข้าเซิร์ฟเกาหลีมานะก็เพิ่งเรียกได้ว่าเพิ่งเข้ามาเลยดีกว่าเมื่อกี้ผมก็พูดเป็นภาษาเกาหลีอะคือแบบพอไปรอดปะคือแบบ สายเกาหลีคือต้องหลั่งน้ำตาให้ผมว่างั้น ก็พาไปดูเลยดีกว่า skill ของใครเฮ้ยใครนันอะไรนะกัปตันหนึ่งทีมไคนันนะครับผม Maki Shinichi แล้วผมว่าเป็นยังไงมาดูกัน skill แรกครับผม มากันเลยที่ครับ skill หนึ่งฮะฟุบฟุบเลี้ยงมาครับผม เป็นการ drift ไปข้างๆนะครับผม ไปใกล้ๆนะ แล้วก็ม้วนเนี่ย ค่อนข้างเท่นะเนี่ย จะได้เลย ที่ต่อมาครับผม เลี้ยงฟุบฟับฟุบฟับเลี้ยงแล้วฟุบโหโคตรพริ้ว คือเรียกได้ว่าท่านี้นี่พริ้วมากครับผม อืมกดหลายปุ่มเนี่ยคือมากี่ไม่ต้องแปลกใจครับตัวมันน่าจะกดหลายปุ่มนะครับต่อมาครับผมโอ้โห skill โหเต็ม ต่อมาผมกด skill ulti นะเรียกได้ว่ามัน signature เขา และ ulti เขาทำอะไรได้วะเนี่ย กดแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผม น่าจะเป็นการคล้ายๆกับเอ่อของ ลิงป่าร่างสองนะ อันนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมาครับผมก็ผิวดีนะ อันนี้น่าจะเป็นท่าเลี้ยงเดี๋ยวแล้วเลี้ยงไปฟุบ dunk ไอ้เหี้ยมากี่ dunk ได้ด้วยเหรอ โอ้ไม่ใช่แหละแม่งเพอเจอร์ ผมดูเมะมานี่มากี่ dunk กี่รอบได้วะ มากี่มัน dunk เป็นได้เหรอ มันก็อาจจะ dunk ได้นะแต่แบบใช่มันจะไม่จุดเด่นของมากี่อ่ะว่าเพอเจอร์และท่าเนี้ย มาดูที่ skill ต่อไปครับผมต่อมาครับผม เลี้ยงฟุบฟับฟุบฟับแล้วอืมคือมันเหมือนกับท่าเมื่อกี้ครับผมเป็นจังหวะหนึ่งจังหวะสองนะ คือเมื่อกี้ถ้าถ้าไม่กดอีกปุ่มหนึ่งอ่ะก็คือจะไปจะไป dunk แหละแต่ว่าอันนี้มาฟุบหลอกไปเลยครับผม ก็คล้ายๆอ๋อท่าของเซนโดอากิระครับผมคล้ายๆนะ ต่อมาครับผมโอ้โหปุ่มอืม เยอะแยะไปหมด สาม step เหรอ เฮ้ย เชี่ยโคตรเท่ สามจังหวะ เล่นกันสามจังหวะ รู้สึกเหมือน ulti ของมากิจะไม่มี cooldown นะผมเห็นกดได้รัวๆเลยแล้วก็ไม่หายด้วย เชี่ยแล้วโคตรเยอะดูดิ โหแค่ท่าแรกเนี่ย แค่โกงไปแล้วแค่ร่างแรกมันก็ก็โกงนะร่างสองผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่มันจะโกงต่อมาครับผม เป็น skill สองแล้วนะ ก็เลี้ยงไปแล้วก็ hook ข้างๆนะครับผมคล้ายๆของเอ่อ แว่นนะครับผมไอ้แว่น โทรุ ต่อมาครับผม เลี้ยงฟุบฟับฟุบฟับผมว่ามันเพิ่มการทำแต้มมากขึ้นนะคือมากี่ร่างแรกเนี่ยเรียกได้ว่าการทำแต้มนี่ ค่อนข้าง ค่อนข้างกระจอกครับผมก็มี ulti confirm แต้มนะแต่ ulti ก็เก็บเก็บไม่ยากหรอกแต่ว่าการทำแต้มนี่ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างไม่ดีครับผม ตอนนี้ก็เพิ่มท่าทำแต้มมาค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียวนะ นี่กด ulti ต่างอะไรจากเดิมอะ ผมดูไม่ออกนะว่าว่ามัน มันยึกไปจังหวะหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ กด ขวาแล้วก็ไปไปเลยอันนี้คือไง นี้ ขวาโยกไปไกลแล้วก็ต่างกันยังไงวะผมไม่แน่ใจนะครับผมวันนี้ขออภัยด้วยนะครับผม ต่อมาครับผม รับบอลมาแล้วก็วิ่งไปฮุกอย่างรวดด้วยความรวดเร็วนะ ชูตเร็ว อืม ก็เร็วดีครับผม แต่ว่าก็อุ้ย อันนี้กด ulti นะโคตรเท่อะคือรับลูกมาแล้วก็วิ่งไปเอาเลี้ยงหลบมาด้วยความรวดเร็วแล้วก็ชูตเร็วครับท่านี้กันยากมาก ให้ผมให้ผมคิดนะคือแบบฉีกมาแล้วแบบกันยากมากครับผมเพราะมันเร็วมากเลยนะ เก่งครับผม เก่งเก่ง ต่อมาครับผม skill สามไหม steal ปักเขาให้ไง และนี่คือไม่กด ulti ได้นะคือถ้าเขา ถือบอลสองมือกด steal แล้วพุ่งไปพุ่งไปเอาเลยนะครับผมไม่ต้องกดวิ่งไม่ต้องกดอะไรด้วยนะกด steal อย่างเดียวแล้วผม ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่ามันไม่ติดมือนะต่อมาครับผม อันนี้คือ combo กดกับ ulti นะผมจะติดมือนะ ก็คล้ายๆ ulti เก่านะครับผม คล้ายๆเลย แต่ว่ามันจ่ายให้เพื่อนด้วยนี่หว่า เออเอามาเลยรีบจ่ายให้เพื่อนแล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยนะผมแสงสีม่วงแปลว่าต้องมี buff นะฮะ เชี่ยโคตรเอา ต่อมาครับผม บล็อกครับผมก็เป็นท่าบล็อกพัฒนาครับผมเพิ่มเพิ่มแบบท่าบล็อกรวดเร็วอะไรพวกนี้ครับผม ร่างแรกก็มีนะก็น่าจะเหมือนร่างแรกเลยครับผมไม่ต้องดูเลยมากฮะ ไปเร็วๆเลย ติดมือ
What the fuck?
What What the fuck ชื่อกูนึกว่าจุน ตบปุ๊บแล้วจ่ายเลยด้วยโคตรโกงอ่ะ กด ulti ครับผมบล็อกติดมือนะติดมือเสร็จไม่ใช่เลยจ่ายเลยแล้วมี buff ด้วยนะน่ะ โอ้โห มึงจะเอาครบเครื่องเกิน ทั้งบล็อกทั้ง steal ทั้งทำแต้มหลากหลายมากครับผมตัวนี้แล้วมันบล็อกติดมือแล้วจ่ายเลยแล้วมี buff โอ้โห โคตรจะ perfect เก่งเกินไปแล้วต่อมาครับผม ก็เลี้ยงครับผมแล้วก็ไป layup ใต้แป้นโง่ๆนะครับผม ไม่มีอะไรนะท่านี้ผมมองว่าไม่มีอะไรโง่ดี ต่อมาครับผม ฟุบฟับฟุบฟับ ก็เพิ่มการทำแต้มหลายจังหวะมากขึ้นนะหลายท่าทางมากขึ้นนะผม จริงๆได้นับจริงๆก็เยอะนะเนี่ยถ้าเทียบกับท่าแรกอะ ก็ได้แหละครับผมแต่ว่าผมว่าไอ้ท่าพวกนี้อาจจะเอาไว้เป็นลูกลักไก่อะ เพราะมันดูมันดูบล็อกง่ายมากเลยนะ ต่อมาครับผม กดการตีนะ ปุ๊บ อ่าม้วนมาหนึ่งโอ้โหแปลว่าท่านี้ก็มีสามจังหวะอีกแล้วครับ ม้วนมานะเป็นจังหวะสองฟุ๊บฟุ๊บแล้วก็ม้วนชูดไป เท่ดิคือถ้าโดยรวมมันเท่ดีแหละแต่ว่า มันก็ปวดหัวดีนะถ้าไปบล็อกกับแม่งเนี่ย แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยบล็อกง่ายไม่ยากหรอกครับถ้าพวกเนี้ย ต่อมาครับผม skill ulti ไหนดูดิ โอ้ โอ้โห โคตรเยอะ มาดูกันที่ท่าแรกเลยดีกว่าไป ulti ธรรมดาก็ไม่มีอะไรนะผมน่าจะ buff อะไรสักอย่างผมไม่รู้ผมแปลอังกฤษเอ้ยอะไรอังกฤษแปลเกาหลีไม่ออกนะผมขออภัยด้วยนะ ต่อมาครับผม จ่ายนะเป็นท่าจ่ายนะครับผมจ่ายอ่า น่าจะเพิ่มดูจากท่าทางแล้วเป็นเพิ่มความแรงในการจ่ายนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำอาจจะเพิ่ม buff ให้เพื่อนด้วยนะครับผม ต่อมาครับผม อ่านี่เพิ่ม buff ครับผมการจ่ายลูกอะไรฮุกนะครับผมเป็นการเพิ่ม buff ที่มีเปอร์เซ็นต์ น่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเข้าหรือไม่ก็ความแรงไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมแต่ว่า buff แน่ๆรู้แค่นี้แหละ และนี่คือประเด็นคือมันเป็น passive skill นะ คือมัน มัน มันเป็น passive อะ มันไม่จำเป็นต้องไอ้นั่นเลย ไม่จำเป็นต้องกดเลยเลย ulti มันกดฟรีนะครับผมเหมือนลิงป่า ต่อมาครับผม ก็เป็นการเพิ่ม buff นะครับผม passive นะผมอ่านไม่ออกครับผมข้ามเลย หลอกจ่ายครับผมอันนี้มันคล้ายๆกับร่างแรกนะ แต่ประเด็นคือมันเหมือนไม่เสียเลยเลยนะน่ะ ป่วนไปปะวะถ้ามันไม่เสียอะไรเลยจริงๆอะแบบ ulti มันกดได้เรื่อยๆอะกดไปก็ไม่หายอะ เป็นการ fake shoot นะผมแล้วหลอกจ่ายนะ แล้วเพิ่ม buff อีกแล้วครับแสงสีม่วงน่ะ ต่อมาครับผม อ่ากดผิดครับ skill เดิมโทษทีครับผม ต่อมาฮะจ่ายลูกไปแล้วอ่าดูจากทางด้านขวาแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ครับผม เปอร์เซ็นต์การชูการเลการ dunk ครับให้ผมเดาครับผมแล้วมันเป็น passive skill อีกแล้วครับผม เฮ้ยเดี๋ยวแต่ทำไม ulti แปลว่า ulti มันต้องเก็บมันเก็บยังไงอ่ะ ulti อ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยอังกฤษ ulti มันเป็นสีเทาอ่ะหรือมันกดไม่ได้วะอันนั้นต้องเป็นฝ่ายฝ่ายรับป่ะถึงจะกดได้ ไม่รู้ครับผม ต้องข้ามไป ต่อมาครับผม จ่ายลูกเร็วนะคล้ายๆมิยางิครับผมแต่ว่ามันเพิ่ม buff อะสิ และเร็วมากเลยนะแบบฟุบฟับฟุบฟับเลยอะ ครบเครื่องนะผมตัวนี้แม่ง เก่งไปปะวะผมรู้สึกว่าแม่งแม่งเก่งเกินไปปะวะ ต่อมาครับผม จ่ายลูกนะผมกด ulti จ่าย ผมมองว่าลูกนี้แล้ววิ่งเร็วด้วยนี่หว่า อ่าวิ่งเร็วด้วยครับผมผมมองว่าเป็นการจ่ายลูกที่ไกลมากเลยนะผมและเป็นการลูกที่กระดอนพื้นนะผมทำให้มันตัดได้ยากนะ แล้วก็จ่ายลูกที่เป็นสีม่วงน่าจะเป็น buff นะผมน่าจะมีประสิทธิภาพในการจ่ายสูงมากขึ้น ก็คือเก่งอะโดยรวมต่อมาครับผม เลี้ยงมาอ่า ปั่นป่วนแล้วครับผมจากท่าไอ้พวกนั้นที่ผมบอกว่ามันจะบล็อกง่ายใช่ไหม มันจะมี combo การกด ulti แล้วกลายเป็นจ่ายเพื่อนแทนนะผม เชี่ยโคตรป่วนอะ ป่วนจัดอะ แล้ว ulti มันเก็บไงวะ แม่งผมอยากรู้แหละอยากให้มันเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะไม่ไม่ไม่ผมไม่อยากให้มันเข้าเซิร์ฟไทยเพราะว่ามันโกงเกิน แม่ง balance เสียหมดสมดุลเสียหมด และนี่ก็เป็น passive ครับผม passive มันตีอีกแล้วนะครับผมผมไม่รู้ว่าแต่ละ ulti มันกดใน situation ไหนนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ก็มาดูกันแบบคร่าวๆนะครับผม ต่อมา เป็นการกด ulti เพื่อตัดตัดลูกนะ คือปกติการ intercept เนี่ยมันจะเป็น passive skill ซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่า มากิสามารถกดตัดได้เลยนะ คล้ายๆ ulti ของไอโลนน่ะ ไอโลนแห่งเรียวนันน่ะผมจำชื่อไม่ได้ครับผมขออภัย นั่นแหละครับผม ไอ้เชี่ย เก่งอะเนี่ย เกลียดนะเนี่ยต่อไปครับผม ปุ๊บโอ้โหเป็นการกดตัดเหมือนเดิมครับแต่ว่าจ่ายเพื่อนทันทีนะและเพิ่ม buff อีกแล้ว สีม่วงเนี่ยจ่ายลูกสีม่วงคือเพิ่ม buff นะครับผม เก่งไปบางทีอะพี่พี่จะโหดไปไหนอะ เฮ้ยเกินไปเปล่า ต่อมาครับผม skill สุดท้ายแล้วดูดิ อ่า passive ครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันคือเพิ่มอะไรนะ ก็โดยรวมประมาณนี้ครับผม Maki Shinichi นะเอาความเห็นส่วนตัวของผมเลยนะผมรู้สึกว่ามันโกงเกินไปเว้ย
넘버원의 실력을 얕보지 마 라.
คือมันทั้งครบเครื่อง
넘버원의 실력을 얕 보지 마.
ทั้งแบบ มันมีทุกอย่างที่แบบ
넘 버원의 실력 을 얕 보지 마 라.
นักกีฬาคนหนึ่งจะมีได้อะแม่งเป็นแบบมี skill ของ center point guard shooter ที่ดีครับผม แบบทำแต้มอะ เก่งอะ แต่แต่ว่าร่างสามเอ้ยร่างสองนี่ชูสามแต้มไม่ได้นะครับผม ก็ไม่มีท่าในการชูสามแต้มนะ ก็นั่นแหละครับแต่ว่ามันเก่งเกินไปแล้ว จริงๆเอามาดูความสัมพันธ์ของเขาด้วยกันนะครับผมก็ ประมาณนี้ผมความสัมพันธ์ ไม่ได้มากไม่ได้มาฮะ
넘버 원 의 실 력 을 얕보지 마라.
ก็ประมาณนี้ผมสำหรับ Maki Shinichi นะครับผม คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไม่ได้นะส่วนข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ขอให้มีความสุขกับวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ